ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ samsamthailand ของเรานะคะวันนี้ก็มาแชร์เรื่องดีมาฝากทุกท่านนะคะแล้วก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ โอเคนะคะวันนี้นะคะเราก็นำเคล็ดลับนี้มาฝากทุกคนนะคะแล้วก็ มันจะมีประโยชน์มากนะคะอาจบางคนยังไม่เคยรู้นะคะแล้วก็ถ้ารู้แล้วก็เอาใช้กันเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากทุกคนอีกครั้งที่ติดตามช่องของเรามาตลอดเลยค่ะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะไปดูกันเลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากเศษสบู่ช่วยได้ทุกด้านสบู่เหลือใช้ที่เป็นเศษสบู่ก้อนเล็กๆนั้นนะคะเรามักจะโยนทิ้งหรือก็ไม่ก็ปล่อยเอาไว้ให้ละลายน้ำไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์จะนำมาใช้ถูตัวทำความสะอาดนะคะ ก็เล็กๆก็ไม่ทำให้เกิดความใสเหมือนว่าไม่ได้ใช้ค่ะสำหรับวันนี้เราได้นำประโยชน์ที่ได้จากเศษสบู่ก้อนเล็กๆเหล่านั้นนะคะสามารถที่จะนำมาทำประโยชน์ได้อย่างมากมายลอกวอลเปเปอร์ได้ง่ายขึ้นนะคะ หากคิดที่จะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ใหม่นะคะแต่ของเก่าที่ติดแน่นใช้สบู่เป็นตัวช่วยในการลอกได้นะคะวิธีการคือนำเศษสบู่เก่าๆทั้งหลายละลายในน้ำร้อนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะทาลงไปที่ผนังวิธีนี้จะสามารถช่วยในการดูวอลเปเปอร์นะคะ ออกได้อย่างง่ายๆไม่ต้องเสียเวลานะคะเส้นกระจกลดความมัวจากไอน้ำกระจกในห้องน้ำมีความมัวไม่เหมือนใหม่ เพราะมีไอน้ำมาเกาะนะคะทำให้เป็นคราบนั้นก็ติดเราสามารถเอาป้องกันไอน้ำได้ด้วยเอาสบู่ที่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาถูที่กระจกจากนั้นให้ใช้ผ้ามาเช็ดเศษสบู่นั้นสามารถทำมาทำประโยชน์เหล่านี้ได้อย่างมากมายในหลายๆด้านเมื่อรู้แบบนี้แล้วเศษสบู่เก่ายังไม่ต้องทิ้งไปเก็บเอาไว้เผื่อว่าทำประโยชน์กันเศษดินติดซอกเล็บนะคะก่อนที่จะเริ่มลงมือไปขุดดินขุดปลูกต้นไม้นะคะให้เรานำสบู่ก้อนเล็กๆมาถูตามบริเวณซอกเล็บก่อนนะคะโดยที่ไม่ต้องล้างออกเศษสบู่เหล่านี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เศษดินเศษต่างๆเข้าไปติดอยู่ในซอกเล็บได้นะคะสีพืชตะบูตอกได้ง่ายตอก ตะปูง่ายๆทำได้แบบไม่ยากให้ใช้สบู่ก้อนมาถูที่ตะปูเพื่อที่จะเคลือบผิวเอาไว้แล้วก็นำไปตอกได้ตามปกตินะคะง่ายขึ้นค่ะก็ตอกได้ง่ายและก็ทำให้เนื้อไม้ไม่แตกในขณะที่ทำการตอกแก้ปัญหาเศษผุดเสื้อผ้าที่มีจิ๊บหลายคนมักจะเจอกับปัญหาที่จิ๊บหลุดหรือก็ติดขัดวิธีง่ายๆเลยใช้สบู่มาถูบริเวณรัง ให้ทั่วนะคะ จะรุดโล่งขึ้นเบาๆนะคะ ชิปจากที่เคยติดขัดก็จะรุดคืนง่ายมากเลยค่ะลองดูนะคะช่วยเก็บเศษแก้ว แล้วก็เศษจานที่ตกแตกมักจะมีเศษเล็กๆที่เราอาจมองไม่เห็นนะคะ เราสามารถเก็บเศษเหล่านี้นะคะด้วยการใช้สบู่ก้อนได้นะคะให้นำสบู่ก้อนที่ไม่ได้ใช้แล้วมาถูลงบนที่พื้นที่มีเศษแก้วแตกให้ทั่วเศษแก้วชิ้นเล็กๆเหล่านั้นนะคะก็จะติดอยู่ที่สบู่ก้อนจนหมดเกลี้ยงถูกกุญแจที่ผุดนะคะ ไขกุญแจนานอยู่มีกุญแจที่ผุดไขไม่ออก นำเศษสบู่นี้ซึ่งวิธีนี้จะช่วยทำให้ขายออกได้ง่ายรับรองเท้าหนังให้นุ่มใสสบายรองเท้าคู่ใหม่ที่กัดเท้าปัญหานี้เกิดขึ้นกับใครหลายคนวิธีการแก้ง่ายๆก็ เอาเศษสบู่นี้มาทำการถูด้านในของรองเท้านะคะ จะช่วยปรับสภาพหนังของรองเท้าที่มีความแข็งแรงให้มีความนุ่มขึ้นแล้วช่วยให้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายได้มากขึ้นนะคะบานพับของประตูนะคะหน้าต่างเสียงบานพับหน้าต่างของประตูที่เปิดปิดมักจะมีเสียงดังให้เรานำสบู่ก้อนนี้นะคะมาถูที่บริเวณบานพับหน้าต่างของประตูหรือใช้เป็นสบู่ผสมกับน้ำเปล่าเล็กน้อยแล้วให้มาหยดบริเวณบานพับที่มีเสียงนะคะก็จะหายเลยค่ะนะคะดับกลิ่นอับในกระเป๋าหรือก็เสื้อผ้าของเรานักเดินทางโดยส่วนมากจัดกระเป๋าเสื้อผ้าแน่นอนว่ามักจะมีกลิ่นอับชื้นด้วยไม่ให้มีกลิ่นนะคะคุณก็เอาสบู่นี้เอาผ้าขาวบางมาใส่ ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ในกระเป๋าแล้วก็ใส่ในตู้เสื้อผ้านะคะแค่นี้นะคะคุณก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นอับๆได้เลยนะคะก็เป็นวิธีง่ายมากเลยค่ะโอเคนะคะหลังจากที่เห็นเคล็ดลับดีแบบนี้นะคุณก็อย่าลืมทิ้ง ชาปูไปนะคะแล้วก็เก็บไว้ใช้เพื่อมีประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ